ถ้าเธอเปิดใจแล้ว ก็เปิดแจ้งเตือนด้วยจ้า เนาะโอ้ยจะคุยยังไงนกพิราบเหรอ นี่เข้าใจว่าไทยอยู่ในทวีปเอเชียมาตลอดเลย ที่ไหนได้ ไทยอยู่ที่เจอ เธออยู่ที่ใจ แอบชอบเป็นงานหลัก แอบรักเป็นงานรอง แอบมองเป็นงานอดิเรก ถูกปฏิเสธเป็นงานประจำ ตอนนี้ความรักอยู่ในช่วงอยู่ตัวค่ะ <laughs> อยู่ตัวคนเดียว ทำไมคนที่กินยาแก้แพ้จะต้องรีบนอนด้วยอ่ะ หรือว่าคนแพ้มีสิทธิ์แค่ฝัน โอ้ยอย่างคม
รู้ไหมว่าเขาคุยกับเราไว้แก้เหงาเท่านั้นแหละ จะเหงาอีกทีเมื่อไหร่อะคิดถึงจะแย่แล้วเนี่ย
คนเราเลิกกันต้องไม่จมอยู่กับที่ เราต้องเดินไปข้างหน้า เดินไปเติมเขากลับมาหนู
และนี่ก็คือชีวิตแบบโสดๆป่วยได้ก็หายเองได้ <coughs> ป่วยเองได้ก็หาเองได้ค่ะ คิสคิส
จีบคว่ำ จีบหงาย จีบได้ จีบแพ้ นี่ตั้งกำแพงไว้สูงมากนะ ถ้าขึ้นไม่ไหวก็ เดี๋ยวลงไปรับ มาคุณพี่ ขึ้นหลังมาเลย เอาพิเศษใส่ไข่สองห่อค่ะ เฮ้ย แต่เราคงได้แต่ไข่อะ เพราะไม่พิเศษ ที่ยอมถอยเนี่ยไม่ใช่เพราะอะไรหรอกนะ เพราะเข้าผิดซอยจ้า ดังนั้นฉันก็อยากจะแบบถอยออกมาแล้วก็เข้าซอยให้ถูกต้อง ถ้าอยากจะได้เงินก็นู่นจะไปขอพ่อขอแม่เลยจ้า
แต่ถ้าอยากได้รักแท้ก็ให้พ่อแม่มาขอเรานะ
อยู่ตรงนี้เสมอนะ อยากจะไปไหนกับเขาอ่ะก็ไปเลย แต่ถ้าวันหนึ่งเธอกลับมา ก็อย่าลืมเกี่ยวหญ้ามาให้เราด้วยนะ เกิดก่อนเป็นพี่ แต่เกิดที่หลังนี่ เป็นแฟนได้ปะ ถ้าเธอเปิดใจแล้ว ก็เปิดแจ้งเตือนด้วยจ้า เนาะโอ้ยจะคุยยังไงนกพิราบเหรอ แปลกนะ เวลาน้อยใจเนี่ยไม่เคยจะรู้หรอก เวลามีชู้ได้รู้ไวจังโห นี่เข้าใจว่าไทยอยู่ในทวีปเอเชียมาตลอดเลย ที่ไหนได้ ไทยอยู่ที่เจอ เธออยู่ที่ใจ แอบชอบเป็นงานหลัก แอบรักเป็นงานรอง แอบมองเป็นงานอดิเรก ถูกปฏิเสธเป็นงานประจำ